เรียนคุณครูที่เคารพ วันนี้ทางคณะผู้จัดทำจะมานำเสนอเกี่ยวกับผลผลิตชีวมวล และประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียของสาหร่ายสไปรูลินาสายพันธุ์ TISTR แปดสองสองสอง โดยมีสมาชิกผู้จัดทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายพรหมสกุล เดชบุญญาภิชาติ ม สี่ทับสอง เลขที่ หนึ่ง สอง นางสาวชัญญาณัฐ ทิพย์รองพล ม สี่ทับสี่ เลขที่ สิบเก้า สาม นางสาวณัฏฐภัทร กอมณี ม สี่ทับสี่ เลขที่ ยี่สิบ ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
บทคัดย่อ การวิจัยนี้เป็นการวิจัยเชิงทดลอง มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาปัจจัยในการเพาะเลี้ยง ปริมาณผลผลิตชีวมวลที่ได้จากการเพาะเลี้ยง ประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสีย และวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่าสายพันธุ์ TISTR แปดสองสองสอง โดยการศึกษาแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ได้แก่ หนึ่ง การเพาะเลี้ยงด้วยอาหารที่มีสารอินทรีย์ ที่มีส่วนประกอบในปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ และ สามร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร สอง การทดลองบำบัดน้ำเสียโดยใช้แบบจำลองการบำบัดน้ำเสียแบบเปิดและแบบเปิดเติมอากาศ สี่ ชุดการทดลอง คือ ชุดทดลองแบบเปิดเติมอากาศที่มีการเพิ่มแสงประดิษฐ์ ชุดทดลองแบบเปิดที่มีการเพิ่มแสงประดิษฐ์ ชุดทดลองแบบเปิดเติมอากาศที่ใช้แสงธรรมชาติ และชุดทดลองแบบเปิดที่ใช้แสงธรรมชาติ สาม การศึกษาวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่าด้วยวิธี jar test จากผลการวิจัยพบว่าปัจจัยหลักในการเพาะเลี้ยงได้แก่ปริมาณแสงสว่างในช่วง สามพันหกร้อยยี่สิบ ถึง สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ลักซ์ โดยไม่จำเป็นต้องมีแหล่งคาร์บอน และสามารถทำการเพาะเลี้ยงได้ที่อุณหภูมิห้อง ซึ่งจากผลการทดลองเพิ่ม แหล่งคาร์บอนในรูปของ ซี โอ ดี พบว่าไม่สามารถช่วยเพิ่มผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่าได้ โดยปริมาณผลผลิตชีวมวลเมื่อทำการเพาะเลี้ยงเป็นระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด วัน มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งอัตราการเพิ่มผลผลิตชีวมวลเท่ากับ ห้าสิบสองจุดศูนย์ หกสิบเอ็ดจุดห้า และ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตรต่อวัน สำหรับชุดการทดลองที่มีสารอินทรีย์เป็นส่วนประกอบในอาหารที่ใช้ในการเพาะเลี้ยง ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ และ สามร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร ตามลำดับ และสามารถประมาณการผลผลิตชีวมวลได้โดยการใช้สมการเส้นตรงหลังจากการทำเพาะเลี้ยงได้ ห้า วัน นอกจากนี้ผลการศึกษาประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียของสาหร่ายสไปรูลิน่าโดยใช้ระบบบำบัดแบบเปิดและแบบเปิดเติมอากาศ เมื่อทำการบำบัดเป็นระยะเวลา สิบเก้า วัน โดยใช้น้ำเสียที่ผ่านการฆ่าเชื้อ พบว่าสามารถบำบัด ซี โอ ดี ได้ร้อยละ แปดสิบ แปดสิบสอง แปดสิบเจ็ด และ แปดสิบสาม บำบัด ที เค เอ็น ได้ร้อยละ แปดสิบสี่ เก้าสิบเอ็ด แปดสิบเก้า และ สี่สิบ และบำบัดฟอสฟอรัสทั้งหมดได้ร้อยละ สามสิบสอง สามสิบแปด ยี่สิบห้า และ สี่สิบสาม สำหรับชุดการทดลองที่ใช้น้ำเสียโดยไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ มีประสิทธิภาพในการบำบัด ซี โอ ดี ร้อยละ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด แปดสิบสาม และ แปดสิบหก บำบัด ที เค เอ็น ร้อยละ แปดสิบห้า แปดสิบเก้า แปดสิบ ห้าสิบเอ็ด และบำบัดฟอสฟอรัสร้อยละ สามสิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ และ ยี่สิบสอง สำหรับชุดการทดลองที่ หนึ่งถึงสี่ ตามลำดับ ทั้งนี้จากการใช้การตกตะกอนด้วยเฟอริคลอไรด์และสารส้ม ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่า พบว่าปริมาณที่เหมาะสมคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ และ สองร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ หนึ่ง เพื่อศึกษาปัจจัยในการเพาะเลี้ยงสาหร่ายสไปรูลิน่า สอง เพื่อศึกษาอัตราการเจริญเติบโตและปริมาณผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่า เมื่อทำการเพาะเลี้ยงด้วยอาหารที่มีสารอินทรีย์เป็นส่วนประกอบ สาม เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียของสาหร่ายสไปรูลิน่าโดยใช้ระบบบำบัดแบบเปิดและแบบเปิดเติมอากาศ สี่ เพื่อศึกษาวิธีเก็บเกี่ยวผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่า ในส่วนของที่มาและความสำคัญนะครับ จากปัญหามลภาวะในสิ่งแวดล้อมที่ทวีความรุนแรงขึ้นตามลำดับในปัจจุบัน ทำให้ทั้งภาครัฐและเอกชนเร่งค้นคว้า วิจัย และพัฒนาวิธีการต่างๆในการแก้ปัญหาดังกล่าว โดยเฉพาะในการนำชีวมวลมาใช้ประโยชน์ในการลดปัญหามลภาวะในสิ่งแวดล้อม เนื่องจากสามารถหาได้ง่าย และมีราคาถูก ซึ่งสาหร่ายขนาดเล็กเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ด้วย และสามารถเพิ่มชีวมวลได้อย่างรวดเร็ว จึงได้รับความสนใจในการนำมาทดสอบและหาศักยภาพในการใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม เช่น การวิจัยเพื่อนำสาหร่ายขนาดเล็กมาใช้ในการลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ หรือการนำมาผลิตเป็นพลังงานทดแทน เช่นการสกัดน้ำมันไบโอดีเซล และใช้ในการบำบัดน้ำเสีย เนื่องจากพบว่าสาหร่ายขนาดเล็กสไปรูลิน่ามีศักยภาพในการลดปริมาณสารอาหารในน้ำเสียได้ดี โดยสาหร่ายขนาดเล็กที่มีการนำมาใช้ทดสอบประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียได้แก่ สาหร่ายสีเขียว และสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน นอกจากนี้ยังพบว่าสาหร่ายขนาดเล็กสไปรูลิน่ามีศักยภาพในการลดปริมาณแอมโมเนีย ไนโตรเจน และฟอสฟอรัสทั้งหมดในน้ำเสียได้สูงถึงร้อยละ ห้าสิบสองจุดเจ็ดสี่ และ ห้าสิบสองจุดห้าห้า ตามลำดับ ดังนั้น การวิจัยในครั้งนี้จึงมุ่งเน้นในการศึกษาการเพาะเลี้ยงเพื่อเพิ่มผลผลิตชีวมวลและประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียของสาหร่ายขนาดเล็ก เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ประโยชน์ในการลดมลพิษทางน้ำอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปในอนาคต
วิธีดำเนินการวิจัย ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง ทำการเพาะเลี้ยงสาหร่ายสไปรูลิน่า สายพันธุ์ TISTR แปดสองสองสอง สอง แบ่งการทดลองออกเป็น สาม ช่วง ช่วงที่ หนึ่ง ศึกษาปริมาณผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่า เมื่อทำการเพาะเลี้ยงด้วยอาหารที่มีสารอินทรีย์เป็นส่วนประกอบในปริมาณต่างๆ ช่วงที่ สอง ศึกษาประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียของสาหร่ายสไปรูลิน่า ช่วงที่ สาม ศึกษาวิธีเก็บเกี่ยวผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่าด้วยวิธี jar test ขั้นตอนและวิธีการศึกษา การศึกษาแบ่งเป็น สาม ส่วน ได้แก่ หนึ่ง การศึกษาปริมาณผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่า สอง การศึกษาประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียของสาหร่ายสไปรูลิน่า สาม การศึกษาวิธีเก็บเกี่ยวผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่า ในส่วนที่ หนึ่ง การเพาะเลี้ยงสาหร่ายสไปรูลิน่าใช้อาหารสูตรซาลุกที่มีการเติมสารอินทรีย์ในรูปของ ซี โอ ดี ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรในชุดการทดลองที่ หนึ่ง และเพิ่มสูงขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบ และ สามร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรในชุดการทดลองที่ สอง และ สาม ตามลำดับ ทำการเพาะเลี้ยงในขวดรูปชมพู่ขนาด หนึ่ง ลิตร โดยทำการเติมอากาศเป็นเวลา สามสิบ นาที จำนวน สาม รอบต่อวัน ให้แสงสว่างด้วยแสงประดิษฐ์ในช่วง สามพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ลักซ์ และเก็บตัวอย่างเพื่อวัดปริมาณผลผลิตชีวมวลที่เพิ่มขึ้น สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ในส่วนที่ สอง การทดลองเพื่อศึกษาประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียของสาหร่ายสไปรูลิน่า ใช้แบบจำลองการบำบัดน้ำเสียแบบเปิดและแบบเปิดเติมอากาศ สี่ ชุดการทดลอง คือ หนึ่ง ชุดการทดลองแบบเปิดเติมอากาศที่มีการเพิ่มแสงประดิษฐ์ สอง ชุดการทดลองแบบเปิดที่มีการเพิ่มแสงประดิษฐ์ สาม ชุดการทดลองแบบเปิดเติมอากาศที่ใช้แสงธรรมชาติ และ สี่ ชุดการทดลองแบบเปิดที่ใช้แสงธรรมชาติ โดยแต่ละชุดการทดลองมีชุดควบคุมเพื่อใช้เปรียบเทียบการบำบัดน้ำเสียแบบธรรมชาติ กับการบำบัดน้ำเสียด้วยสาหร่ายสไปรูลิน่า ดำเนินการจำลองระบบโดยใช้ขวดรูปชมพู่ขนาด หนึ่ง ลิตร และทำการทดลองภายใต้อุณหภูมิห้อง ส่วนที่ สาม การเก็บเกี่ยวผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่าจากการเพาะเลี้ยงด้วยวิธี jar test การวิเคราะห์ตัวอย่าง โดยทำการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างซ้ำแล้วหาค่าเฉลี่ย ตัวอย่างจากการเพาะเลี้ยงได้แก่ ค่าของแข็งแขวนลอยทั้งหมด ค่าของแข็งแขวนลอยระเหย ค่า ที เค เอ็น ค่า ซี โอ ดี ค่า พี เอช และค่าฟอสฟอรัสทั้งหมด ตัวอย่างจากชุดการทดลองบำบัดน้ำเสีย ได้แก่ ค่า ที เค เอ็น ค่า ซี โอ ดี ค่า พี เอช และค่าฟอสฟอรัสทั้งหมด ตัวอย่างจากขั้นตอนการเก็บเกี่ยวผลผลิตชีวมวล ได้แก่ ค่าของแข็งแขวนลอยทั้งหมด ค่าของแข็งแขวนลอยระเหย และค่า พี เอช การวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง การวิเคราะห์ข้อมูลผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่า โดยใช้ค่าปริมาณการเพิ่มขึ้นในรูปของค่า ที เอส เอส สอง วิเคราะห์ข้อมูลประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียของสาหร่ายสไปรูลิน่า โดยใช้ค่าร้อยละของการบำบัด ซี โอ ดี ที เค เอ็น และฟอสฟอรัสทั้งหมด
ผลการวิจัยและการอภิปรายผล การศึกษาปริมาณผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่า จากรูปที่ หนึ่ง แสดงปริมาณผลผลิตชีวมวลจากการเพาะเลี้ยงสาหร่ายสไปรูลิน่า รูปที่ สอง แสดงอัตราการเจริญเติบโตจำเพาะของสาหร่ายสไปรูลิน่า รูปที่ สาม สมการแสดงอัตราการเพิ่มผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่า สามารถสรุปได้ดังตารางที่ หนึ่ง อัตราการเพิ่มผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายขนาดเล็กสไปรูลิน่าสายพันธุ์ TISTR แปดสองสองสอง โดยแบ่งตาม สี่ ชุดการทดลอง และเพาะเลี้ยงเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด วันค่ะ การศึกษาประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียของสาหร่ายสไปรูลิน่า ในการลดปริมาณไนโตรเจนในน้ำเสีย จากรูปที่ สี่ แสดงประสิทธิภาพการบำบัดไนโตรเจนของสาหร่ายสไปรูลิน่าในแต่ละชุดการทดลอง โดยชุดการทดลองกเป็นน้ำเสียที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว และชุดการทดลองขเป็นน้ำเสียที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อค่ะ การลดปริมาณฟอสฟอรัสในน้ำเสีย จากรูปที่ ห้า แสดงประสิทธิภาพการบำบัดฟอสฟอรัสทั้งหมดของสาหร่ายสไปรูลิน่าในแต่ละชุดการทดลอง การลดปริมาณสารอินทรีย์ในน้ำเสีย จากรูปที่ หก แสดงประสิทธิภาพการบำบัดสารอินทรีย์ของสาหร่ายสไปรูลิน่าในแต่ละชุดการทดลอง และรูปที่ เจ็ด แสดงปริมาณ ซี โอ ดี ต่อผลผลิตชีวมวลในระบบบำบัดตลอดระยะเวลาการทดลอง ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่าสายพันธุ์ TISTR แปดสองสองสอง จากรูปที่ แปด แสดงการเก็บเกี่ยวผลผลิตชีวมวลของสาหร่ายสไปรูลิน่าด้วยวิธี jar test สรุปผลการวิจัยพบว่าปัจจัยหลักที่มีผลต่อการเพาะเลี้ยงสาหร่ายสไปรูลิน่าคือ หนึ่ง ปริมาณแสงสว่าง สอง ธาตุอาหารรองที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของสาหร่าย ซึ่งเป็นส่วนประกอบในอาหารที่ใช้เพาะเลี้ยง สาม สามารถทำการเพาะเลี้ยงสาหร่ายสไปรูลิน่าได้ที่อุณหภูมิห้อง ประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียของสาหร่ายสไปรูลิน่าร่วมกับแบคทีเรีย โดยใช้ระบบบำบัดแบบเปิดและแบบเปิดเติมอากาศ ใช้น้ำเสียที่ผ่านการฆ่าเชื้อได้แก่การลดปริมาณสารอินทรีย์ การลดปริมาณไนโตรเจน และการลดปริมาณฟอสฟอรัส สำหรับชุดการทดลองที่ หนึ่งถึงสี่ มีร้อยละมากกว่าชุดการทดลองที่ใช้น้ำเสียที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ ปริมาณฟอสฟอรัส